เออโฆษณาลวงปุย
กินเขาเองนะ
เออตัดต่อ
ตอนนี้เราก็ มาถึงสำนักสงฆ์แล้วนะครับนี่นี่หลักไฟ อันนี้ เขตของประชาเนี่ยหมดเลย
ถึงแล้วนะคะใช้ทางลัดมาเนี่ย น้องเอ้ย เด้อเด้อเนี่ยมีนายโพธิมี คนบ้าเห็ดเนี่ยถึงแล้ว โอ้ยเขามากระตุ้มแล้ว เขามารอเรา
มารอเราแล้ว
โอ้มีอะไรนั่นน่ะเขามีอย่างนั่นเต็นท์บ่
กลางเต็นท์เอ้ามีท่อแล้วตัวนี้
ป้าท่อมีท่อแล้วเราต้องลงน้ำไม่ลงไม่ได้แล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อน
เอาลง
ลงไม่ลงลงไม่ได้โอ้ย
เอามีท่อแล้วทุกท่าน
โอ้ ไม่ลงว้ามีหมามาต้อนรับ ไม่ลงในจมดินนะ ทางสำนักสงฆ์
จะเห่าอ่า
นะคะ มีป้ายบอกแล้ว
ตาเถอะสวน
มันไปได้บ่
ฮะได้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องหมา
ทำไมจะไปไม่ได้
อุ้ยทางเข้า ทางเข้าเนี่ยเอาอันนี้ทุบๆเอาถ้างั้นเข้าบ่ได้นะคะ ว้ายเจ้าหมา ทางเข้านะคะ โอ้ยังก็ก็ดีกว่าบ่ใส่นะ เฮ็ดอย่างเด้ค่ะ เผาขยะนะคะทั่วไป สวัสดีค่ะอยู่ดีมีแห้งโง่เต็นท์เตรียมแล้วนะคะ เตรียมเตรียมเต็นท์ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอยู่ดีมีแห้งค่ะ
ไปถ่ายห้องน้ำก่อน
โอ้เพิ่นอยากให้ถ่ายห้องน้ำ ก็ใช้บริการ <laughs> ไม่ต้องถ่ายแล้วต้องใช้บริการซะแล้ว
ปวดเยี่ยว อ่าก็ได้ท่ายเลยแต่ว่าใส่บริการเลย
ใช้บริการซะเลยนะคะ นี่อย่างดีเลยเสร็จแล้วนะคะมามานี่นะคะ โอ้ สาธุนะคะผู้ใหญ่ใจดีและคนใจบุญทั้งหลายนะคะ มีคนฉลองแล้ว อีกแล้ว <laughs> มาเลยเป็นรถไป มามันเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวตัว หา นะคะ
มันจะจุกจุกสู้อยู่บล็อกนะ กินนะ
ยังนะ มาดามนำถังแก๊สมาถวาย
ทางแก๊สนะคะ มาถวาย
เอาไว้ให้ชาวบ้านแบบประย่ำมีงานมีหยังเฮ็ดกับข้าวกิน
ค่ะผู้ใดอยากใส่ก็ใส่ผู้ใดอยากยืมก็ยืมแบบว่าเฮาถวายแล้วนะคะ ค่ะค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
เป็นบุญ
พอได้บุญหลาย
ค่ะ
เอา
<laughs>
ถังแก๊สต้องยกไปพร้อมกัน
เป็นชุดเลยค่ะ
เอา
ค่ะ
มา
รางวัลที่หนึ่งคือสิ คือสิบ่ปานใดดอก
ประตูประตู
ถวายเลยถวายเพิ่นก่อน
ถวายเลยไป
มันจะพ่อเรารับจะพ่อรับละ
สาธุโมทนาบุญตาไปเด้ออะไรเด้อ
สาธุค่ะ
สาธุกัน
รับ รับไม่ด้วยเด้อทำมา
นี่แหละ
ตามนี่เอาไปแล้วแม่เกิ
ค้าขึ้นเด้อ
<laughs>
ดยากเกิดยากใช่ไหม
เออ
บอกว่าถ้าบ่มีมาม่าเนี่ยก็คือสิยากคุณว่า
เอาไปมีส่วนรวมเยอะเลย
ค่ะขอบคุณคือกันค่ะ
เอาไปเสีย
อะไรกะ
ย่อยน้อยเยอะลุก
ต่างคนต่าง
เร็วเร็วเร็ว
ดีนะไปกันเลยนะ
เอา
บุญบนเนื้อเนอะ
อะไรอะไรกับปันหัวรักเนาะ
อืมเอาจะไปบุญบนเนื้อเนอะเฮ้ย
รับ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 
เอาน้ำมาหาอะไรวะ
ถวายนะคะ
เราจะปักไว้แล้วจบเลย
ไม่รู้กี่ต้นขุดมา
เอาเอาเอาตะบู
อะไรจะตัดหญ้าแล้ว
เมื่อวานตอนแรก
มาถวายนะคะ
เตรียมเตรียมในแฟนเลยได้บางในเปิดเลย้
โอ กักแล้วบุตร
เตรียมในใกล้วัด
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยว
มาดาม
เลย
เมื่อวานนี่มันเหี่ยว
มาโพกับเฮ็ดตามกำลังศรัทธานะคะทุกคน
มันปลูกง่ายอยู่หรอแม่นี่มันติดง่าย
ฮะ
เออผมปลูกอยู่เพื่อน
บุญน้ำเจ้าไปเด้อ
ล่าสุดเมื่อกี้นี่เลยเลย
เท่าใดก็
อ่างบทั้งหมดเนี่ยมัน รวมเป็นเสร็จหลังจากหักค่าใช้จ่ายผมเอามาร่วมร่วมกันหมดเลยนะ
เอ่อ
ทั้งทำห้องน้ำแล้วก็ ทั้งทั้งหล่อองค์พระ
ค่ะ
อืมทั้งทั้งเบิร์ดนี่นะที่ผู้ใหญ่ใจดีแม่ตามาเนี่ย
ค่ะ
บ่ทันได้บ่ทันได้ฮักบอก
สามสาม อ่ะอันนี้คือยอดที่
รวม
เอ่อยอดยอดยอดประทันหัก
อะไรระเบิด เออ
สามหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่บาทรวมทั้งเฮ็ดห้องน้ำน้ำแล้ว
อ่าผู้ใหญ่จิตห้าค่ะ
หักค่าใช้จ่ายสร้างห้องน้ำเนี่ยหกพันสามร้อยหกสิบห้า
อือฮึ
ชื่อของเฮ็ดห้องน้ำนะอืม
ค่ะ
หกพันสามร้อยหกสิบห้ามันจะเหลือเงินอยู่
นมัสการพระอาจารย์ค่ะ
สามหมื่นห้าร้อยเก้าบาท
โอ้
เออสามหมื่นห้าร้อยเก้าบาท
เด็ก
ค่ะ
เนาะเลข
สาธุ
งามเนาะหนึ่งสอง
โมทนาบุญ
สาธ
สามสี่
ตาไปเด้
ุ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
อสาธุผู้ใหญ่ใจดีแกได้ โอ้อะไรรำนี่ก็เตี้ย เจริญ
เดี๋ยวที
สิบแปด
เตี้ย
มสิอีจา
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
เออ
มึงสิ
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
อีจามึงก็นะ
เอาเงิน
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
เลย เงินเงินไหลกล่องทองได้มาเด้อ
อีสามหมื่น ห้าร้อยเก้าบาท
โอ้เลขดีนะ
สองสามสี่ห้า เอาห้า อีกเก้าบาทหาสักก่อนเด้อ
จ้า
บ่หายบ่มา
หม้อเขาไม่เปลี่ยนเหรอ
บ่หาย
มึงปากกาเขียนเด้อนั่นนะ
เรียนเนาะเก้าบาท
บ่หายแล้ว
มาแล้วมาถวายพร้อมกันถวายพร้อมกันเลย
กันแล้วก็มึงกันไว้นะ พร้อมกัน
เฮ้ย
ค่ะ
มี
ค่ะ
มีเก้าบาท นี่นำกันมาเอาบุญนำกัน
ใช่ค่ะ มาสักขีพยานมาเอาบุญน้ำกันพี่น้องเอ้ย
ห้าหกเจ็ดแปด เก้าโอเค
สาธุสาธุนะคะ
เอาครบพอดี
เอาไปจุ
ประการแรกก่อนถวายพระก่อนเนาะ
ไปรับละ เจ้าเจ้าเนี่ย
อืม
ฮัลโหลผู้ใจบุญฮะนะ
ไป ที่รับ
เอา
ผู้บุกเบิกไง
คำกู้ตรงเดียว
นับนับซะก่อนนะเอานับซะก่อน
อันนี้จะมานับไม่นับแต่เจอนะ
ถวายซะก่อนบ่
อืม
ไม่นับก็ถือเถอะเนาะ
อ่ามันนับไปแล้วนะ
เจอนะครับ
เออ
ไม่รับจะเรียบร้อยเนาะ
ขาดอยู่สองพันเพื่อกระจกเองดอก
ไม่ชื่อเราจะจบบ่
ครับ
<laughs>
เอานี่ไปก่อน
เอ้ย
ที่ไหนเอาจังไหน
ค่ะ
เอาแก๊สบอกถวายทีเดียวเลยเนาะ
อ่าแก๊สค่ะถวายทีเดียวเลยนะ
เออถวาย ไปมาดามมามากับบุตรถวายเลย
ค่ะ
เอาถวายน้ำกันแล้ว
ค่ะ
ครับครับไม่กันแล้วมีมีปันสักขีพยานนะ
ถวายน้ำกัน
เออ
อ่า
เอาบุญน้ำกันนะ
เออ
โอเค
นี่ก็ถวายตังไปอาศัยหอยแข้งหอยขาไปดึงตังไปนี่แหละก็เหมาะก็ได้
เออ โอ้ย ไป อืม
อ่า
ขึ้น
เนาะ
ไหน
ใครใคร
ไหนก็กุมจานพระเทเจออันเจมาดาม
มูดรถพูดถึงมือจะได้ครับเว้ย หมดเลยประจำเลย
เอาไปไปนั่งเออไป
มาดามมูด
นั่งเลยเออผู้นึงถือจานผู้นึงงานแตะเตาแก๊สเลย
เลย ไม่กุมละเลย
เออพร้อมกันจูโจมเลย เออ เอาขึ้นถวายเพิ่นเลย
เอาก็ไหนก็กุมจานเมื่อกี้น่ะเออ
เลยทางทางเก็ตทางไปทางทางเงินเลย
อิประอโวยเฮา
เอาพระเดียวโว้ยเออเพิ่นรับแล้วกันแล้ว
ง่ายนะเวลาที่กับเขามันหนักอยู่ด้วยนี่ ประมาณห้ากิโลมั้ง
เออ
น่าจะได้
เอาเพิ่นรับแล้วกันแล้วนะ
มีการถวาย
รับก่อนเอาเพิ่นรับก่อนนะ เอายก เออเออเออ เอออันนั้นน่ะยกเออยก เออเอาเพิ่นเออ เออ
ทุกมาดามเลยอ่ะให้ร่ำรวยทุกคน
นี่เด้อหานี่เนี่ยหาไปหยาดน้ำแน่นี่ เอาหยาดน้ำพร้อมเด็กหาเพื่อนเอาพร้อม เออ
ส่งส่ง
เอาห้องน้ำเลย
สบายเลยบอก
ห้องน้ำดิ
หม้อเลย
ห้องน้ำมามาถวายอ่ะ
แล้วก็ ไอ้กันสบายอยู่กับเออนะมา
คิดมาคิด
ไปเอาสายสิญจน์มาแล้วไปคล้องเอาเพิ่น
ให้อะไรเจ้าถวายเลย
เอาไปคล้องสายสิญจน์มา
ในมันทันที่ไปให้มูเจอมันทันนาทีนี่เนาะ
เออ ก็เป็นทางหาเพิ่นเห็ดหาเลย
ถวายกินปุยปุยมุดก็มุดเบอร์ห้องน้ำเบอร์ ปุยเกละปุยลุ่มก็มี
ไม่
มูดโดนลาบ้านเราละ
เออถวายนะ
เฮาต้องถวาย
ถวายไม่ได้
เป็นคนแรกอยู่เด้อ
เอาห้องน้ำยังไม่ทันได้ใช้งานบ่
ยังได้
ที่ใส่เยอะเหีย
โอ้ผมใช้งานไปแล้ว
เออ ปันโตปันโต
ใช้งานไปแล้วเปิดเปิดงานแล้ว
เอาบนปืนรานที่ไหนน้อย
อาม่าเล่นอยู่นะอาจารย์
ก็ไม่โทรบอยเยอะนี่โทรบอยเยอะนะ
หาสายสิญอยู่
ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวถ่ายนานๆรถ
เดี๋ยวนี้จะถวายทีเดียวถวายทางห้องน้ำน้ำเนาะ แล้วก็ถวาย
เงิน
เงินที่จะ
ทุกอย่าง
ยาอาอาจีน่ะเอามา
อบตจะก็มาดิโอ้ย เร็ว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 
ใจเย็นๆงานหลาย
ๆ
อันนี้เพิ่นก็จะโยงสายสิญจน์ไปที่ห้องน้ำ
ไปดูเขา
เพราะว่าจะถวายห้องน้ำทีเดียวเลย
ถวายห้องน้ำทีเดียวเราก็จะโยงสายสิญจน์นะคะ
เอิ้นหมดแม่เอิ้น
เจ้านั่งอยู่เรื่อง
กำลังโยงสายสิญจน์อยู่นะคะ
เอาเอาจานเอาจานนะ
สาธุกับชาวบ้านนะที่ออกแรงออก กำลัง
อุ้มโอวานได้อาจารย์บ้างว่านึง
ร่วมด้วยดีพี่น้องเลย
ไปเลยไปเลย
ถวายห้องน้ำนะคะ
จับกันมาเลย
อาจารย์นี่ ไอโออีอุ้มเอาละ
มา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 
เรียนให้นั่น
ไป
เอา
เปิดเปิดเปิด
ธุนะคะ
เดี๋ยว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 ปกป้อง อ่ะเดี๋ยวเลยครับเดี๋ยวไปปะปล่อยเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปะ
นี่โยงมาจากห้องน้ำนะคะ เพื่อที่ที่จะถวายเด้อค่ะ ใช่เขาก็จะทำอย่างนี้เนาะก็จะโยงสายสิญจน์นะคะ
นี่นะ
เพื่อที่จะถวาย
นะครับ
เออถวายครั้งเดียวเลยวันนี้ทุก ๆ อย่างนะคะ
ถวายเงินที่จะรอพระปัจจัย
เดี๋ยวแล้วอะไรไกลเฮิบยูทูบให้เนี่ยนะเดี๋ยวเขาจะไปจะเห็นเขาสินะ
เห็นนี่เห็นรถน่ะนี่นี่นี่
เมียนจะให้เห็น
รถม่วงมึง
มามามาพี่
ได้
มาเลยทำเลย
ได้ค่ะ
ไม่ต้องซองละฮีก็เต็กเฮงโลนฮีเลย
เบื่อลัง
มึงเพื่อนมาทางกันต้อง
โอ้ ไม่ไม่ไม่กล้าวไม่ไม่ไม่ดังชื่อไม่กล้าวคำถวายมาละ
มุด
กล่าวคำถวาย
เออได้ได้เถอะ
มุด
ไม่กล่าวไว้เลยเออไม่ต้องกล่าวไว้นะครับ
อันนี้อันนี้ไอ้กินเดี๋ยวเนาะ
มีแต่ชื่ออย่างนี้แหละ
ตะมอ
เดี๋ยวตัวไหนจ๊ะโอ้ยดูข้างล่าง
ที่นี่บอก
กล่าวคำถวาย นั่นนะกำลัง
เออ
แต่พระสุผู้เจริญ
แต่ว่าดังเยอะละไว้ละไม่อาจจะบุรับบารับคล่องไปจากนี้เดี๋ยวเปียน้ำ
เสนาหะเหล่านี้บ่
ขึ้นนโมก่อนหมด
เสนาสนะบ่
เออนะโมไว้แต่ว่าให้เคยถวาย
เออได้นโมจะไล่ตามได้ละ
โอ้ยภาษาไทยก็ได้ไม่ต้องไหม
เอออ่อนเรากันเอาพระอาจารย์ที่น่ะกล่าวนำถวายนะ
อาจารย์เจ้านำถวายฮะ
เอออาจารย์นั่นเลยนะให้อาจารย์ที่น่ะ
อาจารย์เจ้านำเลยกันนะ
แล้วแบกกับระโบพานี่ระโบตาม
เราว่าว่าตามพระอาจารย์ก็ได้
ได้ได้
ตามพระอาจารย์นะ
เอา
บ่ค่อยปั้นธรรมะได้สมัยนั้น
เอาเลยปันก็ตามคุกคุกข้างก็ตาม
เราอยู่ที่ใจ
เอาเอาไม่นำเลยนะนำนโมยุ่งนะ
อ่านนะโมสามจบ
ตั้งนะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มายังพันเต
มายังพันเต
เสนาสนานิ
เสนาสนานิ
อนาคตา
อนาคตา
นาคะ
นาคะ
ตัสสะ
ตัสสะ
จาตุ
จาตุ
ทิ
ติ
ทิ
ติ
ทิทัสสะ
ทิทัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
เสนาสนานิ
เสนาสนานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เสนาสนะ
เสนาสนะ
เหล่านี้
เหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่
ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่
มาแล้วก็ดี
มาแล้วก็ดี
ยังไม่มาก็ดี
ยังไม่มาก็ดี
ขอภิกษุสงฆ์
ขอภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
เสนาสนะเหล่านี้
เสนาสนะเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ มุยเขาตัวมีเนาะ
กลองบ่มีเนาะคันมีกลองนี่
ก็มีกลองนะคะ
เอา
เป็นไรนะคะ
เรียบร้อยหรอ
เป็นไร
เอามามามา
ไม่มีกลอง
ปล่อยปล่อยปล่อย
อันนี้ไว้นะ
แล้ววันนี้ยุบโชว์อยู่ทำไมจะแล้วไว้เออ
ปล่อยปล่อยปล่อยจบแล้วจบแล้วตัวนี้
เอา
เออ
จนไว้ถูกแบบจะแล้วมีโทรปืน
ต้องห่วงเนาะ
อืมตั้งเงียบไว้
เลยมาแล้ว
อะไรที่ไม่ได้
เดี๋ยว
เท่าไหร่นะยอดเท่าไหร่นะ
ยอดสามหมื่นห้าร้อยเก้าบาทครับ
เออ
สามหมื่นห้าร้อยเก้าบาทอาจารย์อาจารย์ยิ้มแสดงว่าต้อง
เออป้าจารย์ยิ้มนะคะสามหมื่นเท่าไหร่นะ
สามหมื่นห้าร้อยเก้าบาท
สามหมื่นห้าร้อยเก้าบาทนะคะ
สาธุพร้อมกันนะ
สา
สาธุ
ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
อ่า จะไหนต่อไปนี้
อ่านไปอ่าน
อ่ะอะไรชื่อบอก
อ่านรถเออ
เอออันนี้อันนี้อันนี้เป็นเป็นบินในส่วนของห้องน้ำเด้อ
ค่ะ
ซื้อของเฮ็ดห้องน้ำ
ค่ะ
ก็อยู่ในนี่แหละอืมขออนุญาตอ่านรายชื่อผู้ใหญ่ใจดีเด้อ
อ่า
ผู้ใหญ่ใจดีท่านแรก นะไม่ออกนามสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท แล้วก็ คุณอาทิตย์ นะคุณคุณอิดพ่อน้ำแดงสามร้อยบาท แล้วก็
สาธุ
อืม
ป้าพรหนึ่งพันบาทแล้วก็นายพุทธิสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สาธ
แล้วก็บริษัทวันชัยโคตรวงศ์จำกัด
ุ
หนึ่งพัน บาท
สาธุ
คุณแม่สายพิน หนึ่งพัน บาท ไม่ประสงค์ออกนามนะฮะ
สาธุ
ห้าร้อยบาท แล้วก็ไม่ประสงค์ออกนามอีกสี่ร้อยบาทปะละ ปะละออ่าปะละอห้าร้อยบาท แล้วก็ ท่านเดียวกันกับที่ทำเตาเตาเผาศพไปก่อนนะท่านไม่ออกนาม
ค่ะ
สองพัน บาทแล้วก็
สาธุ
สาธุ
ไม่ออกนามหนึ่งร้อยบาท
โท
สาธุ
แม่กัญญา แสนอาวรหนึ่งพันบาท แล้วก็ไม่ประสงค์ออกนาม ร่วมสร้างห้องน้ำห้าร้อยบาทแล้วก็แม่บัวลี่พร้อมครอบครัว หนึ่งหมื่น บาท
ป้าสาธุ
อ่ะแล้วก็แม่ชมชื่น
สาธุ
ห้าพัน บาท แล้วก็ไม่ประสงค์ออกนาม สองร้อยบาท แล้วก็บริษัทวันชัยโคตรวงศ์จำกัด นะร่วมสร้างห้องน้ำอีกทีหนึ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท อ่าแล้วก็ปานนี้ ห้าร้อยบาทแล้วก็คุณแม่กัญญาซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับการเดินไฟห้องน้ำ หนึ่งพัน บาท อ่าแล้วก็ ไม่ออกนามสามร้อยบาทป้าอ้อยบางบัวทองสามร้อยเก้าบาท สาวอุดรหนึ่งร้อยบาทป้าอ้อย นะน่าจะเป็นคนละคนแต่ว่าชื่อเดียวกัน หนึ่งร้อยบาทแล้วก็ปานีหนึ่งร้อยบาทคุณสิริรัตน์สองร้อยบาท
หืม
อ่าแล้วก็จากระยองสามร้อยบาทคุณแม่สุเทพคงรอดห้าร้อยบาทแล้วก็
อ๋อกี้เรามาโทษโจอยู่ตรงนี้
แม่บัวลี่พร้อมครอบครัว
เออเราโทษโจเมื่อกี้อ่ะ
สามพัน บาท
ค่ะนะ
คุณจุ๋มสองร้อยบาทแล้วก็แม่อุไรพรพ่อ
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามมาโพให้คลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
ชินุพงศ์สามร้อยบาท คุณยาย คิมลุย สมุทรปราการสามร้อยบาทพี่ยา
ขอบคุณค่ะ